วันนี้ถังขยะใบใหม่ที่เราสั่งนั้นมาถึงแล้วนะคะ ก็จัดการทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งใส่ถุงดำตั้งไว้นอกบ้านพร้อมใช้แล้วนะคะ ค่ะ นี่เป็นถังขยะที่คุณครูเพิ่งจะสั่งมานะคะเพื่อนๆคะ ก็เป็นในลักษณะของรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้นะคะ พร้อมใช้ค่ะ ก็เมื่อสักครู่หนึ่งพัสดุก็นำถังขยะใบนี้มาส่งให้นะคะ มันมีปัจจัยแล้วก็มันมีเหตุผลค่ะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คุณครูก็จะใช้ถังขยะที่เก็บเอาไว้ในบ้านนะคะ ก็ในลักษณะนี้ค่ะ แต่ทีนี้เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาทิ้งขยะลงไปนั้นนะมันเป็นขยะเปียก ก็เลยมี <laughs> เขาเรียกอะไรนะคะ มดค่ะ มดก็เข้าไปอยู่ในถังขยะ ก็เลยมาแก้ปัญหาโดยการจะเอาถังขยะเอาไว้นอกบ้านดีกว่า จะได้ไม่ให้มดเข้าไปภายในบ้านนะคะ ก็เลยได้ถังขยะใบนี้มานะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปดูก่อนว่าทางสินค้าเนี่ยเขาก็จะให้ลูกค้าเนี่ยนำเสนอโดยการถ่ายคลิปเอาไปเพื่อว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการรับสินค้าถูกตามที่ลูกค้าต้องการหรือไม่นะคะ คุณครูก็เลยถือโอกาสเปิดแล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อจะได้เอาไว้เป็นหลักฐานนั่นแหละค่ะโอ้อืมถังขยะจ้า ดูก่อนข้างในเป็นยังไง สีเหลืองอารามงามตา ราคาหลักจริงๆเท่าไหร่
สองร้อยกว่าบาทนะเนี่ย
คนที่ทำเลียนแบบเลยนะ เหมือนเหมือนถังขยะ
ใช่
นี่ถังขยะ เปิดลองเปิดดูสิ
อ๋อ
เขาทำไอ้นั่นมากแน่นหนา โอเค เรียบร้อย แข็งแรงดี ตอนนี้คุณครูก็จะขอนำเสนอถังขยะที่สั่งมาพร้อมกับคุณครูก็นำถุงดำ สวมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะเพื่อนๆ ขนาดกระทัดรัดมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปวางไว้ในที่ก็คือ ตรงหลังบ้านนี่แหละค่ะ ค่ะ เพราะจะสะดวกกับการใช้งานนะคะ ไปเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณครูก็ได้ถังขยะใบนี้แล้วนะคะ โดยเมื่อสักครู่นี้คุณครูก็นำถังขยะใบนี้ไป ครอบด้วยถุงดำนะคะ ถุงดำ ถุงดำ เพื่อว่าเวลาเราใส่ถังขยะลงไปแล้วนั้นน่ะ จุดแรกก็คือถังขยะเราไม่เปื้อนนะคะ จุดที่สองเราก็สามารถควบคุมขยะไม่ให้ไป เขาเรียกอะไรนะคะ ไปเป็นภาระ กับการส่งกลิ่นนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆได้นะคะ ก็เลยใช้ถุงดำเพื่อป้องกันปัจจัยต่างๆค่ะ ตอนนี้คุณครูก็เสร็จสิ้นในการได้ถังขยะมาแล้ว จัดการทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ก็เสร็จสิ้นในการได้ถังขยะมาแล้ว จัดการทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะถือโอกาสปิดคลิปในการนำเสนอวิธีการใช้ถังขยะที่ถูกต้อง วิธีการคร่าวๆเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ